ก็สวีดัสสวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวไทยเชื้อสายเกิดทุกคนท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วให้เจมส์แต่วันนี้นะก็เป็นบ่ายสองสี่สิบนะผมแบบเพิ่งตื่นเลยนะครับก็เป็นอีเวนต์อัปเดตเข้ามาใหม่ของ Line เกลิสหรือว่าเกมถี นะครับสำหรับวันนี้เป็นตัวละครที่กลับมาในหลังเนาะรู้สึกเหมือนจะมีตัวเดียวแบบโดดๆเลยก็คือจะเป็นวินเทอร์นะเวนนี้นะมาเพื่อขายวินเทอร์โดยเฉพาะนั่นเองนะครับก็คือไม่มีตัวอื่นมาเลยนะ อ่ะตัวละครที่กลับมาอีกครั้งนะครับจะเป็นน้องวินเทอร์หรือว่าน้อง น้องแบบเอ่อ Bunny Girl นะครับส่วนน่ารักของเราเนาะผมเนี่ยก็คือมีตัวละคร อีโว อยู่แล้วที่เปิดได้ S บวกหลังจบเว้นนะ ก็ ไม่น่าจะแบบมีอะไรหวือหวามากนอกจากเติมตำนานแค่นี้นะครับอัปเกรดตำนานแล้วก็อัพ buff มาเล่นอะไรประมาณนี้นะ ส่วนการตามหานะครับก็ตามหาได้จากเป็นกล่องอันนี้นะครับเพื่อนๆเป็นกล่อง A ห้าชิ้นเพื่อนำมาแลกเป็นโบนะโบเนี่ยก็ใช้สี่ชิ้นนะครับในการแลกนะครับก็จะมีสีม่วงสีดำสีฟ้าสีเหลืองนะครับเพื่อนำมาแลกเป็นยา S นะคะแล้วทีเนี้ยยา S นะครับเก็บสะสมห้าใบแล้วก็ต้องมาเก็บกระต่ายของวินเทอร์เนี่ยอีกสามใบนะกระต่ายวินเทอร์เนี่ยจะเป็น S ด้วยนะครับเพื่อน เพื่อนำมาแลกเป็นวินเทอร์แบบว่าเวอร์ชัน อี โว นั่นเองเนาะก็ใช้ทั้งหมดเนี่ย S แปดใบเลยทีเดียว โอเคนะครับของรางวัลของวินเทอร์นะอันนี้ก็จะเป็น เมื่อเราได้ของต่างๆนะก็นำมาแลกเป็นพวกนี้ได้นะครับรู้สึกว่าจะมีระบบแบบ fix ด้วยนะอ่านะครับแต่มันใช้อะไรรวมเดี๋ยวเราพาไปดูแล้วกัน ต่อมาครับเป็นอีเวนต์พิเศษนะอันนี้คือจะเป็นการที่เราได้การ์ดใบนี้นะครับอ่าหมัดแมวให้เพชรเนี่ยก็จะนำมาแลกเป็นพวกจี้นี้ได้ครับเป็นจี้วันเนาะและสุดท้ายนะเก็บสะสมนะสามใบเนี่ยเพื่อนำมาแลกเป็นสองร้อยเพชรได้ แล้วก็กิจกรรมนิอ่านิโคนะครับซูเปอร์บูมยังอยู่ยังอยู่เหมือนเดิมนะ กิจกรรมการเล่นนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อน Triple Line Tourism นะครับแล้วก็ <laughs> จะมีแยกกันนะครับก็คือจะเป็นรางวัลเล่นพิเศษครั้งที่หนึ่งเนี่ยเล่นทุกวันนะอันนี้ผมคิดว่าน่าจะได้วันละหนึ่งใบเนาะนำมาแลกเป็นหมัดเพชรได้นะครับไอหมัดแมวให้เพชรเนี่ย แล้วก็ห้าครั้งสิบครั้งยี่สิบครั้งเนี่ยสิบห้าครั้งยี่สิบห้า สามสิบ สี่ห้า ห้าสิบแล้วก็เจ็ดสิบนะครับ วันนี้นะครับก็คือมันจะการันตี เจ็ดร้อยเพชรเองจากเอ่อหนึ่งนะครับไอการเล่นรอบเนี่ยสามใบเนาะมันก็จะได้สองร้อยเพชรใช่ไหม สองนะครับก็จะเป็นยี่สิบห้ารอบเนี่ยได้หนึ่งร้อยเพชร สามเนี่ยก็จะเป็นสี่สิบห้ารอบนะครับการันตีหนึ่งร้อยเพชรเช่นเดียวกันแล้วก็เจ็ดสิบรอบเนี่ยก็จะเป็นอันสุดท้ายการันตีสามร้อยเพชรนะครับก็คือถ้าใครได้มากกว่าเจ็ดร้อยในเวนนี้ก็ถือว่าเป็นกำไรนะมันรับสูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย เพชรในช่วงสุดสัปดาห์ใช่ไหมเออเพื่อนก็ คือมันเป็นแบบ <laughs> ดวงอ่ะเพื่อนดวงนะฮะแล้วก็ร้านค้ายมณีนะครับลดราคาลงยี่สิบแล้วก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนอ่ะเดี๋ยวพาไปชมแล้วกัน Flash Sale นะครับ ก็ใครทำเวนี้นะ จะมีแพ็ควินเทอร์มาขายนะ หนึ่งจุดเก้าเก้า นะครับ ขายในราคาแบบ ที่ น่าดึงดูดนะ ก็ได้ ห้า แพ็คไปเลยทีเดียวนะ ต่อมารับราคาลึกลับนะครับ ก็จะเป็นลูกอะลูกบาศก์แบบเลือก ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน หรือว่าจะเป็นพรีเมียมตัวละคร อ่า เอส บวกนะ เพื่อน อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วต่อมาครับจะเป็นร้านค้าขายเนาะ ก็มีการันตีกระต่ายด้วยนะครับ เพื่อนอยู่ที่ เก้าจุดเก้าเก้า นะครับ แล้วก็การันตี S นะครับ แบบสุ่มเนาะ หนึ่งถึงสี่ ชิ้นนะครับ ก็คือได้ S ชัวร์ๆหนึ่งชิ้นนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า นะ ต่อมาครับพิเศษนะครับ ตำนานเนี่ยอยู่ที่เก้า อ่า เก้าจุดเก้าเก้า เหมือนเดิมนะ แล้วก็เป็นอัญมณี เรียกเหรอ ฝันร้ายของวินเทอร์เหรอ อ๋อ มี มันมีอัญมณีแบบว่าคอสตูมสองมาเหรอของวินเทอร์นะ เพื่อนดูดิ แล้วก็จะมีแบบว่าคอสตูม original ของวินเทอร์นะ ก็คือจะเป็นล็อกค่าผ่านทางใช่ไหมกับฝันร้ายนะครับ ก็ราคาต่างกัน ห้า ดอลลาร์เลยเพื่อน เออ ถือว่าแพงอยู่นะ <laughs> ผมว่าไม่มีงบเติมคอสตูมอะไรประมาณนี้หรอกเพื่อน ก็อาจจะเติมแค่ตำนานแหละครับ แล้วก็มารีวิวแค่ตำนานนะ อืม ต่อมาครับเป็นการ์ดซินดี้นะครับ โอกาสได้รับการ์ดซินดี้ S บวกเนี่ย ตำนานเนาะ ก็มาขายนะครับ เป็น rate ของซินดี้นะ แล้วซูเปอร์บูมนิโคนะครับจะอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมีกล่องคอสตูมเหมือนเดิม อ่ะเวนี้นะครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากเพื่อน อันนี้ก็จะเป็นแพ็กการ์ดพิเศษนะครับ อัตราการสุ่มไอเทมนะเพื่อนๆ มาดูกันนะ โบสีม่วงเนี่ยออกยากสุดนะ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็กระต่ายเนี่ย ศูนย์จุดเจ็ด เลยเพื่อน อ่า นะฮะ แค่นี้เลย rate <laughs> แล้วก็มีแบบ fix ด้วยนะครับเพื่อน แบบ fix ก็เดี๋ยวพาไปชมแล้วกันนะครับ นี่นะครับ แบบ fix นะ ก็จะต้องใช้โบสีเดียวกันเท่านั้นนะครับ และที่สำคัญเนี่ยคือมันแพงมากนะเพื่อน เพราะมันเป็นการ์ดแบบว่า A บวกครับ คือ A บวกเนี่ยมันจะรวม fix แพงกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเนาะ เออ สมมติตัวละครในเวนนี้ตัวละครไหนอยากอยากได้หรอ ก็น่าจะเป็นแถวล่างนะเพื่อน แถวล่างที่ผมอยากได้ก็น่าจะเป็นพิวแหละ เพราะว่าเหลือพิวตัวเดียวเนาะ ที่เหลือ เอ้ย เดี๋ยวเจ้าหญิงมาโยผมมียังวะ อีโวนะ น่าจะมีแล้วมั้งนะ ผมทำมาอยู่นะ <laughs> ตัวละครที่คนอื่นไม่ทำผมชอบทำมานะ อ่ะผมก็มีแพ็คต่างๆนะครับ ก็ลองเปิดดูก่อนแล้วกัน คือเว้นเนี่ยผมไม่ทำแน่นอน เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมมีวินเทอร์แล้วไง เออ ถ้าจะไปทำเอาวินเทอร์อีกตัวหนึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ไหม เออ นะฮะ ส่วนใครที่ อยากได้นะครับ ก็ต้องมาจัดแล้วนะ ตัวละครวินเทอร์นะครับ ใครแบบว่ารอในหลังนะ เออ คือผมอ่ะ ก็ รอตัวละครใหม่ครับ ยังไม่มาเลย อืม น่าจะมาหลังจบ wave event หรือเปล่านะ ฮะ ขอโมเดลแบบดีๆแล้วกันเนาะเฮ้ยโบสีเหลืองวะได้ A บวกมาละหนึ่งชิ้นนะครับ อีกไหมเอ่ยหมดแล้ว นี่คืออะไรอะสุดฮิต เอส โอ้โหสุดฮิตไหมล่ะ แล้วก็จะมีเที่ยวรอบโลกนะครับมาใหม่นะเพื่อน มันแบบว่ามาให้หาเพชรอีกครั้งหนึ่งนะอย่าลืมไปบินแล้วกันนะครับเพื่อนเพราะมันจะได้เป็นของท่านหินเพชรด้วยอยู่ที่ทวีปละสองร้อยห้าสิบหรือเปล่านะ สิบ ยี่สิบ เดี๋ยวนะสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบนะครับ อ่าได้ทวีปละห้าร้อยหินเพชรนะครับเพื่อนก็ทวีปละห้าสิบเพชรนะ แล้วทีเนี้ยหลังหลังจากเราบินหมดครบทวีปหนึ่งน่ะเราก็จะได้หนึ่งร้อยเพชรนะครับก็การันตีหนึ่งร้อยละหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรนะต่อทวีปนะครับเพื่อนอ่าประมาณนี้เลย อืม หมดแล้วหรือเปล่านะกิจกรรมนะ คือมันไม่มีอะไรจริงๆเพื่อนเพราะว่า <laughs> เรามีตัวละครแล้วไงแต่ถ้าเรายังไม่มีเนี่ยมันก็จะตื่นเต้นใช่ไหมเวนเนี้ยนะครับ ดูสิ อัปเดตหมดแล้วนะ แล้วก็บัตรผ่านนะครับรีไปที่เรียบร้อยนะครับใครที่อยากจัดก็มาจัดได้นะส่วนเว็บอีเวนต์นะครับยังไม่หมดนะจนถึงวันที่ยี่สิบสี่นะเพื่อนวันนี้วันที่สิบเจ็ดนะครับก็น่าจะยืดยาวได้ได้จนกว่าอ่าอีเวนต์หน้าเลยคือ วันนี้ที่สิบเจ็ดวันศุกร์ใช่ไหมสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เอ่อยี่สิบวันจันทร์ยี่สิบเอ็ดวันอังคารใช่ไหมยี่สิบเอ็ดวันอังคารเนี่ย นะครับแล้วก็ ยี่สิบสองวันพุธหรือเปล่าวะ ดูแป๊บนึงนะ ยี่สิบสี่เนี่ยอ๋อไม่ใช่ดิ ยี่สิบเอ็ดวันอังคารสุดแล้วแล้วก็ยี่สิบสี่วันศุกร์นะครับเพื่อนก็คือศุกร์หน้านะเวอีเวนต์จะหมดนะครับอืม หมดแล้ว ก็เดี๋ยวไว้ ผมจะมา fix ให้ดูแล้วกันนะครับ อาจจะ หาวัตถุดิบมา fix นะโอ้ยโบสีเหลืองอ่อนง่ายนะเพื่อน สุ่ม ไม่น่าสุ่มรวมดาวเลยน่าจะเอาแบบว่าเพชรสุ่มมากกว่านะ เออ ดูสิ โบสีม่วงโอ้นี่แหละนี่สินะสิ่งที่เรียกว่าล่อนะ <laughs> แต่มาล่ออะไรผมก็ไม่ได้หรอกเพื่อนเพราะว่าผมไม่ได้ทำไงเออไม่ได้ทำนะ อ่ะเดี๋ยวสุ่มสักสองแพ็คแล้วกันนะครับ เป็น โอ้โหโห คือสองแพ็คแบบล่อจัดเลยใครที่ทำเว้นเนี่ยผมว่ากรี๊ดแตกเลยแน่นอนนะถ้ามันมาอย่างนี้นะ คือมาอย่างเงี้ยมันน่าทำมากเพื่อนเพราะว่าเราได้ อ่า เดี๋ยวนะสีดำเหรอ สีดำไม่ออกเลยเหรอขอดูเลยสีดำดิ สีดำกี่เปอร์วะ เจ็ดเปอร์เพื่อนสีดำไม่ออกเลยวะ แต่สีม่วงออกรัวๆนะเออ สีฟ้านะครับ อ่ะเดี๋ยวไว้มา fix ให้ดูด้วยแล้วก็เปิดของต่างๆให้ดูด้วยนะครับ อ่า ถึงเว้นนี้มันผมจะไม่ทำเว้นแต่ก็จะมีคลิป ลงแบบว่าหวือหวาต่างๆนะเออไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ใครที่ทำก็ขอปิดแล้วกันนะครับผมก็ลองสุ่มให้ดูประมาณเอ่อ สองร้อยเพชร แล้วก็รวมจากรวมดาวอีก ห้าพัน เนาะก็ได้ประมาณนี้นะเพื่อนได้ S หนึ่งชิ้นเนาะถ้าถามว่าจะบอกว่าได้ S หนึ่งชิ้นก็ไม่ใช่เพราะว่าเอ่อยังไม่ได้โบดำเลยนะครับ